สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam มีอะไรจะมาแนะนำ เมื่อกี้เก๋ก็ไปซื้อของที่ร้านบูธมา จะมีทุกห้างเลยนะคะ ร้านบูธก็จะมีของเยอะแยะมากมาย มีเครื่องสำอางของทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลย แล้วก็มีครีมทุกแบรนด์ด้วย เป็นเคาน์เตอร์ดังๆอ่ะอยู่ในร้านบูธเนี่ย เคยเข้าหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าซื้อของไม่ถึง600 บาท ถ้าซื้อของถึง 600 บาท เมื่อกี้ไปซื้อมา 1,100 บาท แล้วก็เขาบอกว่าถ้าสนใจสมัครสมาชิกฟรีสมัครไหมเก๋ก็เลยสมัครนะคะ เพราะว่าฟรีก็สมัครอยู่แล้ว แต่ถ้าจริงๆก็น่าจะประมาณค่าสมัคร น่าจะประมาณไม่รู้อ่ะ ไม่เกิน100อ่ะ หรือว่าเกินก็ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้อ่านอ่ะ ลืมแหละ อันนี้ก็ซื้อของเกิน 600 บาท เขาก็ให้สมัครฟรีร้านบูธ แบบเยอะมากสินค้า แล้วเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่โปรโมชั่นเยอะที่สุด เนี่ยทั้งเล่มเนี่ยโปรโมชั่น แล้วเป็นแบบของแบรนด์ดังๆอ่ะทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ก็ไปซื้อดินสอ อายไลเนอร์อ่ะปากกาอายไลเนอร์ของ Intuit นะคะ ที่แบบ ดาราชอบใช้กันหน่อยยี่ห้อเนี้ย พี่หญิงแย้ก็เคยบอกนะคะปากกาเนี้ยก็เลยไปหาซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเขียนดูซิมันจะเลอะไหมแต่เขาบอกว่ากันน้ำนะ แต่ก็ลองทุกยี่ห้อเลยดูดิเขียนตามมือเต็มเลย แล้วก็ลองพวก อะไรนะรองพื้นทุกยี่ห้อเลย ไปอยู่ในร้านนั้นอะเกือบชั่วโมงอะ ไม่ได้เดินไหนเลยเดินร้านนั้นอย่างเดียว แล้วก็มีของทุกอย่างจะเป็น สติกเกอร์ตาสองชั้นถ้าใครหาซื้ออยู่ไปหานะ50 บาทเอง เยอะด้วยเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ แบบติด เก๋ก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าไม่ค่อยได้ติดแล้วเดี๋ยวนี้มันรำคาญ มันไม่รำคาญหรอกแต่ว่าขี้เกียจแต่งหน้าแบบแต่มันติดลำพังแต่งหน้าแค่นี้ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เลยขี้เกียจ แล้วมันก็หลายบาทแล้วด้วยแบบช่วงนี้ก็ต้องประหยัดเงินหน่อยเพราะว่าใช้แบบเยอะมาก แล้วก็ ซื้อมาหลายอย่างอ่ะ ไม่อยากให้ดู เดี๋ยวหาว่าอวด ก็ไปดูกันนะ ร้านบูธ ก็จะมีแบบเนี่ย ลด 50% อ่ะ ทุกชิ้นอ่ะ แล้วแบบเครื่องสำอางแบบของใช้แบบน่าใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็ไปดูนะ ซื้อของ เลย600 บาทก็ได้ แล้วก็ซื้อพวกผลิตภัณฑ์การนิเย่มาเมื่อกี้ ซื้อที่ ตาขอบตาดำก็เลยซื้อ แล้วก็ซื้อหลายๆอย่าง เขาก็แถมร่มมาจ้า ฝนตกบ่อยเขาก็เลยแถมร่มมา โอเค แล้วก็ไปดูกันนะ เป็นแบบว่าไม่ได้สวดไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะคะ แต่แค่แนะนำว่าสิ่งดีๆ เครื่องสำอางก็ถูกด้วย แล้วก็ใช้ดีด้วย แบบยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย ไปแล้ว บ๊ายบายจูบุ